วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง IT แบบเฉพาะกิจกันนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือแบบรัวๆเลย ถ้าจะอัปเดตข่าวสารตามคิวที่เราอัพในแต่ละวันเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่พอนะครับ หลายๆคนอาจจะได้ข่าวที่ช้าไป เราก็เลยทยอยอัพให้เร็วขึ้นนะครับ เพื่อเพิ่มเติมขึ้นมา คราวนี้เรามาพูดถึงการเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือ gaming phone ทั้ง 2 รุ่น อันแรกคือ Lenovo Legion Phone ครับ Duel มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อย ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เปิดตัวมาชนกันก็คือ ROG Phone 3 2 รุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างเปิดตัวแล้วราคาเป็นไง มาอัปเดตกันเลยครับ เริ่มต้นที่ข่าวแรกครับ ไปที่การเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Lenovo Legion Phone Duel นะครับ โทรศัพท์มือถือ gaming น้องใหม่ ฉีกแนวด้วยกล้องด้านข้างของเขา คือกล้องเซลฟี่ที่เป็นกล้อง pop-up นั่นเอง เน้นการใช้งานแบบแนวนอนนะครับรุ่นนี้ เวลาเรา stream เกมก็จะมีกล้องขึ้นมาสำหรับการ stream ได้ด้านข้างของตัวเครื่อง โดยให้แบตเตอรี่มา 2 ก้อนครับทำการชาร์จที่เร็วถึง 90 วัตต์ ตัวเครื่องสเปคแรงไม่แพ้รุ่นพี่ ในราคาเริ่มต้นที่ 16,000 บาทเท่านั้นถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน gaming ถึง 2 รุ่น ไม่ว่าจะเป็น ROG Phone 3 ซึ่งเราจะพูดถึงในข่าวที่ 2 และ Lenovo Legion Phone Duel นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีสเปคหลุดออกมาเพิ่มเติมในหลาย ๆ รุ่นและ คราวนี้เนี่ยก็ได้ฤกษ์เปิดตัวสักทีนะครับ Lenovo Legion Phone Duel เป็นโทรศัพท์มือถือ gaming น้องใหม่ที่แตกต่างไปจาก gaming สมาร์ทโฟนรุ่นอื่นทั่ว ๆ ไป โดยเฉพาะกล้อง Pop-up ของเขาที่เด้งมาที่ด้านข้างของตัวเครื่องครับ พูดบ่อยหน่อยเพราะว่ามันแตกต่างและสวยจริงๆสำหรับกล้องด้านข้างของเขา แบตเตอรี่ก็ให้มาเป็น 2 ก้อนคือ 2,500 กับ 2,500 โดยรวมก็คือ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับการชาร์จด้วยพอร์ต USB Type C 2 ช่องครับ เมื่อชาร์จพร้อมกันด้วยระบบการชาร์จแบบนี้นะครับทำความเร็วได้ถึง 90 วัตต์ Turbo Power เลย สามารถชาร์จแบตเตอรี่ 100%เต็มใช้เวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้น เพราะกระลำโพงเสียงแบบ 3D Stereo ครับ แล้วก็ Direct Audio ด้วยทำให้เสียงที่ได้เนี่ยกระหึ่มมาก แล้วก็มีดังมาที่ด้านหน้า เวลาเล่นเกมก็จะสัมผัสได้ถึงแรงประทะของเสียงในเรื่องของการเล่นเกมนั่นเอง ถ่ายทอดเสียงได้ทุกทิศทางเลยทีเดียวครับนับว่าเป็น gaming phone ที่กล้าที่จะแนบดีไซน์แบบใหม่แบบนี้มา แล้วก็ชูจุดเด่นของตัวเองแบบชัดเจนเหมือนกัน มาดูสเปคเบื้องต้นของตัวโทรศัพท์มือถือ Lenovo Legion Phone Duo กันนะครับ น้ำหนักของตัวเครื่อง 239 กรัม หน้าจอแสดงผลเป็น AMOLED 6.65 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ครับ อัตรา refresh rate 144 Hz มี Touch Sampling Rate 240 ครับ โลโก้ Lenovo นะครับที่ใช้ชื่อว่า Legion เนี่ยจะเป็นไฟ RGB อยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่อง ชิปเซตที่ใช้เป็น Snapdragon 865 Plus ตัวแรง พร้อมกับโมเด็มนะครับ Snapdragon X52 รองรับ 5G ทุกย่านความถี่ มาพร้อมกับหน่วยประมวลผลกราฟิก Adreno 650 RAM LPDDR5 12 กิกแล้วก็ 16 กิก รอมหน่วยความจำมาตรฐาน UFS 3.1 รุ่นใหม่ 256 และ 512 กิกครับ กล้องหน้าเป็นแบบ Pop-up นะครับ 20 ล้านพิกเซล กล้องหลังเป็นกล้องคู่ 64 ล้านพิกเซล และ Ultra Wide 16 ล้านพิกเซล แล้วก็ยังมีในเรื่องของปุ่ม Trigger Button แบบ Ultrasonic ด้วยเป็นปุ่มสำหรับ L1R1 ใช้ควบคุมเกม ระบบตอบสนองการเซ็นสั่นนะครับ Vibration Engine ก็มีมาให้ ลำโพง Stereo 3D Stereo ครับ Direct Audio มาพร้อมกับระบบ A2V ช่วยให้เสียงมีมิติทุกทิศทางเลย เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวนะครับ ซอฟต์แวร์สนับสนุนการเล่นเกมของ Lenovo Legion Real M นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการรองรับ Wi-Fi 6 Bluetooth 5.0 NFC เซนเซอร์ต่างๆ มีให้ครบเลย การเชื่อมต่อซิมนะครับ 2 ซิมการ์ด 5G แล้วก็ 4G ครับ หรือจะเป็น 4G 2 อันก็ได้ ระบบ Android 10 เข้าทับด้วย ZUI 12 ครับ แล้วก็ Legion OS มี 2 สีครับ ได้แก่สีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองครับ ราคาและการวางจำหน่ายกันบ้าง Lenovo Legion Duel นะครับ มี 2 รุ่นตาม RAM แล้วก็หน่วยความจำ รุ่นเริ่มต้นคือรุ่น RAM 8 GB หน่วยความจำ 128 ครับ 3,499 หยวนหรือประมาณ 15,800 บาท ส่วนรุ่นท็อปคือ RAM 16 GB หน่วยความจำ 512 ครับ 5,999 หยวนหรือประมาณ 27,100 บาทครับ เมื่อเทียบเป็นเงินไทยเนาะ Lenovo Legion Duel จะเปิดตัวในโซนยุโรป ตะวันออกกลาง แอฟริกา อเมริกาใต้ในเร็วๆนี้ด้วย แต่จะไม่มีการวางจำหน่ายในสหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนในประเทศไทยทาง Lenovo ก็จะนำเข้ามาขายหรือไม่เนี่ย ต้องรออัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตัวชอบกล้อง Pop-up ด้านข้างของเขาครับ เทียบกับไฟ RGB ด้านหลังทำให้ตัวเครื่องเนี่ยดูสวยมากเหมือนกัน และในราคาเริ่มต้นที่ไม่แพงด้วย ไว้เข้าไทยเมื่อไหร่หรือยังไงเดี๋ยวเรานำมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมาที่รุ่นที่ 2 ครับ โทรศัพท์มือถือเกมมิ่งตัวหนึ่งที่เปิดมาชนกันเลย นั่นคือ ROG Phone 3 ครับ โทรศัพท์มือถือเกมมิ่งตัวแรง หน้าจอ refresh rate 144 Hz แรงไม่มีกั๊กเลยด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 865 Plus RAM 16 GB LPDDR5 ฟีเจอร์พิเศษครบครัน เริ่มต้นที่ 30,000 บาทครับ ในที่สุดก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท้าชนกับโทรศัพท์มือถือที่เราอัปเดตไปก่อนหน้านี้ ชนกัน 2 รุ่นเลย ROG Phone 3 รุ่นนี้นะครับ มีการอัปเดตเทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มเติมแบบไม่กัก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชิปเซ็ตนะครับ ที่ให้มาเป็นตัวท็อปอย่าง Snapdragon 865 Plus หน้าจอปรับ refresh rate ให้มากขึ้นกว่าเดิมถึง 144 Hz ตอบโจทย์การเล่นเกมครับ แล้วก็มีปุ่ม Air Trigger นะครับ มีถึง 3 จุดเลยทีเดียว ตอบสนองได้ดีด้วยเทคโนโลยี Ultrasonic ครับ มีลำโพงเสียงสตูดิโอคุณภาพสูงมาให้ มี game mode มาให้นะครับ มีทั้งระบบเสียงแบบหลายมิติระบุทุกทิศทางได้เลย มีระบบระบายความร้อนนะครับ Game Cooling 3.0 และอื่นๆอีกมากมายเลยพูดไม่หมดนะครับ ROG Phone 3 สเปคเบื้องต้นน้ำหนักของตัวเครื่อง 240 กรัมครับ หน้าจอ AMOLED ขนาด 6.59 นิ้ว อัตราส่วน 19.5 ต่อ 9 ความละเอียด Full HD Plus มี Touch Sampling Rate ถึง 270 Hz นะครับ เรียกได้ว่าทัชตรงไหนก็ติดตรงนั้นเลย มาพร้อมกับกระจก Corning Gorilla Glass 6 โลโก้ ROG Phone พร้อมไฟพื้นหลังเป็น Aura RGB ด้วย โดยประมวลผลกราฟิกเป็น Adreno 650 RAM LPDDR5 8 GB 12 GB แล้วก็ 16 GB ROM หน่วยความจำมาตรฐาน UFS 3.1 ครับ 128 256 และ 512 กล้องหน้า 24 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 3 ตัว 64 ล้าน Ultra Wide 13 แล้วก็ Macro 5 ล้านพิกเซล มีปุ่มกดพิเศษอยู่ 3 จุดนะครับ ลำโพงสตูดิโอ Direct HD Sound นะครับ แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วที่ 30 วัตต์ Quick Charging 4.0 มี X Mode มาด้วยนะครับ ช่วยทำให้เร่งประสิทธิภาพการทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ซอฟต์แวร์สนับสนุนการเล่นเกมมีมาให้ มีไมโครโฟน 4 ตัว Wi-Fi 6 ครับ Bluetooth 5.1 NFC มีมาให้นะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆ มีให้ครบถ้วน รองรับ 2 ซิมครับ 5G 1 ซิม แล้วก็ 4G 1 ซิมนะครับ ระบบ Android 10 เข้าทับด้วย ROG UI ครับ นอกจากนี้เจ้าตัว ASUS ROG Phone 3 รุ่นนี้นะครับ ยังมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมของเขาเหมือนเดิมเลย ไม่ว่าจะเป็นจอยเวอร์ชันที่ 3 มีพัดลมระบายความร้อนส่วนตัว cooler เวอร์ชัน3 ครับ มี Twin View Dock เวอร์ชัน3 ROG Phone Centra นะครับ RGB มีมาให้เป็นหูฟังนะครับ แล้วก็เคส Lightning Armor ด้วย โดยราคาของการวางจำหน่ายของตัว ROG Phone 3 ในเวอร์ชัน Global นะครับ รุ่น RAM 16 GB หน่วยความจำ 512 จะอยู่ที่ 1,099 ยูโร หรือประมาณ 40,300 บาทครับ และในรุ่นอีกรุ่นหนึ่งคือ RAM 12 GB หน่วยความจำ 512 999 ยูโร หรือประมาณ 36,700 บาท ส่วนรุ่น Snapdragon 865 รุ่นชิปเซ็ตลดลงมา RAM 8 GB หน่วยความจำ 256 อยู่ที่ 799 ยูโร หรือประมาณ 30,000 บาทครับ ซึ่งราคาในโซนยุโรปกับราคาในเอเชียก็จะถูกลดลงมาประมาณ 20%เนื่องจากกำแพงของภาษีนั่นเอง ถ้าเป็นในเวอร์ชันที่ขายในอินเดียนะครับ ก็จะเป็นรุ่น RAM 8 GB หน่วยความจำ 128 อยู่ที่ 49,999 รูปี หรือประมาณ 21,200 บาทครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ไม่แพงเท่าไหร่เนาะ และคิดว่า ROG Phone รุ่นนี้เนี่ยก็จะเข้ามาขายในไทยเหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็น Legion Phone หรือว่า ROG Phone เนี่ยก็เก็บเงินรอกันได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตแบบเฉพาะกิจกันในคลิปนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีและคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ เราจะมีอัปเดตข่าวสารในช่วงเย็นด้วยเวลา 18:30 น.ของทุกๆวันในช่อง Mascot IT by POPOB นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกด Subscribe และติดตามกันได้แล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย